การกลึงเพลายาวๆนะครับ สิ่งที่ จำเป็นหรือก็บางเด็กฝึกงานบางคนไม่รู้ก็คือเพลายาวๆเงี้ยเพลา2 เมตรที่ผมกลึงเนี่ย คือน้องๆเขามาปึ๊บเขาจะไม่มีตรงนี้นะเขาจะไม่ใส่ จะไม่ล็อกตรงนี้เพื่อให้มันนิ่งเนาะเหล็กมันต้องนิ่งนะครับปลายต้องนิ่ง บางคนมาก็จับทั้งยาวเลย แล้วก็ กลึง ปลายนั้นจะสั่นงึกงักงึกงักแล้วก็สุดท้ายเพลาก็เบี้ยวเนาะ อันนี้ ผมจะทำให้ดูตัวหนึ่งนะมันมีหลายตัวเนาะมันมีเดี๋ยวก็ต้องตัดอีกนี่ยังไม่ได้ตัด อันนี้คือกลึงตัวอย่างให้น้องๆเขาดูนะครับ ว่ามันต้องจับแบบนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดตัวนี้เรามีสามจับ เรามีสามจับก็เอาสามจับมายึดกับตัวนี้ครับ แล้วบีบคลายเอาก็ได้ แต่ของผมมันมีหลายชุดหลายตัวผมก็ทำแบบสวมเอามันง่ายดี เพราะว่าเราไม่ได้กลึงจำนวนเต็มที่ก็10ตัวนะครับ เพลา10ตัวแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดจำนวน100ตัว100ตัวอย่างเงี้ย มันก็จะ พอดีซื้อสามจับอะไรมาได้อยู่ครับ โอเคครับผม ยาวไปยาวไปวันนี้